นกหงษ์หยกค่ะ สวัสดีค่ะ รายการนกหงษ์หยกค่ะ
ของเองค่ะ
นกหยกค่ะวันนี้เราก็จะมี challenge นะคะ แล้วนะคะก็จะมาปิดตาทายของกันนะคะว่าข้างในถ้วยนั้นมีอะไร ซึ่งมีคำใบ้ด้วย
เรียงไปเลย
หนูตื่นเต้นนะหนูกลัวหนูกลัวเป็นไส้เดือนนะ
เอาทีละอย่าง โอเค
ไม่มี
หนูกลัว
มีแต่ของกิน อย่างแรกเอาสีอะไรดี
เอาสีแดงมาก็ได้
แต่แน่นของสีแดงชิ้นแรก
อยู่ไหนวะ
วางยังอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ แอปเปิลเหรอ
ถึงรู้ว่าเป็นอะไรก็ได้
มะเขือเทศเหรอ
อ่ะ ถูกต้องเปิดตา
เปิดตาดู
ข้อที่สองก็เป็นสีแดงเหมือนกัน
สี
อ่ะ
อื้อหือ
อ่ะอยู่ไหนวะ
โอ๊ยเอ๊ะ
โนโลซอสซอสมะเขือเทศ
อะไร อุ้ยถูกแล้ว
อายาย
ชนิดที่สามอ่ะ
ช่วยอยู่นะ
ไหนวะ
เจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวเอาก่อน
โอ้ ยขอจะไม่ถูก
อะไรอ่ะ
แครกเกอร์บดเหรอ
ผิด อะไร
ลูกเกดเหรอ
ผิด
หนูว่าน่าจะเป็นขนมโลตัส
เดี๋ยวนะ โลตัสโลตัสเหรอ
อุ้ย
ที่มันเป็นห่อสีแดงๆอ่ะ
บอล ขนมโลตัส
โอเค ถูกต้องนกยกถูกต้องขนมโลตัสขาไก่เย้
โลตัสใช่ไหม หนูก็พูดได้
เอา
ยกมือ
อร่อยเลย
กินเลย
ของชิ้นต่อไป
อ่ะ อยู่ตรงไหนอะ
เจอแล้ว
อ๋อ
เยลลี่เหรอ
เต้าหู้
ยัง
ผิด
มันหยุกยุยอ่ะ มันสีอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เต้าหู้ มันเหมือนเต้าหู้อ่ะ
อยากรู้ลองชิมสิ
วุ้นวุ้นมะพร้าว
ผิด
ชิมได้เหรอ
ชิมได้ค่ะ
มันกิน
ขนมชั้น
ผิด
อืมอร่อย
มันเป็นอาหาร
สีดำ
สีดำเฉาก๊วย
อุ้ยถูกต้อง
ถูกต้อง ของชิ้นที่ห้า
เดี๋ยวนะ
แปลกๆว่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไร
มันอร่อยมากเจ๊เดี๋ยวชิมให้ละ
สีเขียวอ่อน
อร่อย ใช่อร่อยมาก
เขียวอ่อน
เจ๊เดี๋ยวบอกเลย มันคืออะไรเนี่ยทำไมมันมีเม็ดเม็ดๆข้างๆด้วยอ่ะ เจ๊เจ๊ไม่ยอมชิมอ่ะเจ๊ก็ไม่รู้
แกก็ทายสิ
หยกกำลังนึกรสชาติอยู่
อ่ะ โอเค
ขิงเหรอ ต้นหอม หัวหอม
หัวหอมแดงเหรอ
ผิด
เฮ้ย ทำไมมัน
อืม
มันเป็นแผ่น
ขิง
ผิด
มันเหมือนขิงอะแต่มัน
ตอบไม่ได้ก็ยอมแพ้ซะ
ใช่
เอยยอมเหอะอ๋อ
ยอมแล้วพักกาดดอง ชิ้นที่หก
มันหนู
อะไรอ่ะ
มันมี นิ่มไหมอ่ะมันนิ่ม
ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
แป้งอะไร
แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวโพด
สักแป้งอะ
แป้งที่เขาไว้ชุบทอด
แป้งทอดกรอบ
ชิ้นที่เจ็ดปิดท้ายของเกมนี้
เย้
คืออะไร
มันเป็นอะไร
มันมันออกยืดๆจังอะ
ขี้มูกหรือเปล่า ให้ดมดมได้
น้ำน้ำ จำได้เหรอ
ดม
หนูไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยหยด
เว้ย
มันไม่ได้กลิ่นเลย
ทำสุกแล้วอร่อยมาก
ก็น้ำไง
เมนูประจำบ้านทุกบ้านเลย
ไข่เจียว
ใช้
ไข่
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย